สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้สิมาเมืองทีมแม่ครัวกินข้าวนะคะ ว่ากินข้าวยังไง วันนี้เราได้อะไรกินข้าวสวัสดีแม่ครัวก๊อฟค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มี
<laughs> ถือโทรศัพท์ไหมเหรอติ
บอเครื่องเก่า
แล้วเราบอกเดี๋ยวจะเอาไอโฟนออกมาจ้าเทีย เนาะค่ะโอ้โหอันนี้แม่บ้าน
กระตุ้นแล้วกระตุ้นอีก
น้ำหวาน
ไปแล้ว
พามาไปจ้า
แม่บ้านคนใหม่ล่ะ
มาอย่างค่ะ อยู่นี่ค่ะ
ชิมไหม
อันพัดผักบุ้งเข้มมาค่ะ
กับเข้มนิดนึงแล้วก็
เข้มนิดนึง
ใส่อะไรลงไป
มันอันซอสมุกหนูไม่เห็นเลยเพราะว่า
ทั้งซอสทั้งน้ำปลา
บ่แม่น น้ำปลาใส่หน่อยๆอยู่แต่ว่าซอสอันที่กดหน่อยๆเธอว่ามันออกบอนแม่เธอซิดแหม อัน
มันก็ปากเลยเอาซอส
มันบ่เห็นแหมมันสีเดียวกันกับผักบุ้ง
หนูไม่เห็นไง
ก็เลยแบบว่า
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเนี่ย
สวัสดี
ไม่แต่ข้าวบ้านซอสเป็นแบบนี้
อันนี้คือซัมซุงใหญ่สุดนะคะซัมซุงใหญ่สุดก็คือ ครูเอหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ได้ คุณเอ
เสนาหอย
คุณแม่บ้าน เขาเรียกคุณแม่บ้าน
อดีอันนี้ว่ามึงนักอยู่นักกินนะคะเนาะโอ้ยปาด น้ำพริกกะปิผักสด
กันลูก เพื่อนกินอะไรเขาก็กินแต่สั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
กินเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ทั้งบอสและทั้งเรา
ใช่ใช่ใช่ นะคะอันนี้ก็ตักเขา
อันนี้ของใครทำ
อันนี้ปุ๊กลุกทำไหมคะ
ไม่ธรรมดา มีกับแก้มด้วย
กับไหน
นี่ไงข้างๆมาแวงเพราะว่าลำเพลินเรียกว่ามาแวง
มะแวง อุ้ยน้ำหวานจะว่าใส่เจ้าไปเอาเกี่ยวน้ำเข้ามาเจ้าน้ำแข็งใส่
ใส่รส
เอาน้ำอารมณ์
หวาน หวานงั้นเรา ไม่ต้อง
มื้อนี้อยากอายหมู่ได้ซื้อน้ำอัดลมมาให้หมู่กิน อยากอายหมู่เพราะว่าเจ้าของมาสาย
บ่ได้ภาษาดอกมากค
มาครับ
มาคำกันนั่นล่ะ อยากหมู่ก็เลยซื้อน้ำอัดลมมันเลี้ยงหมู่ นะครับตื้อทุกอย่างที่ครองโลกใช่ไหมคุย
ตื้อ
อะไรเขาเรียกว่าไงก่อน
ตื้อ
เออ
ำตื้อ
ตื้อ
พ่อปะนี่
อันแล้วแต่จ้ะ
อาลูอยู่นี่เอา
ป้า
ป้านี่คือเบิร์ดบ่
ทอดเมือดจ้ะ
มาพ่อพอ
มาพี่น้องมาโอ้ยกับข้าวกับน้ำ
ก็สิมาหาหมู่นั่นเห็นโพดว่า ซักผ้าแล้วเป็นวินวินเป็นหิวเข่าว
เป็นน้ำมืด หิวข้าว
คำพอดีก็เลยมา
คำพอดี อันนี้
คือทอดหมูนี่คือทอดใส่คนว่าอย่างก่อน
ตำ
ตัวอย่างก่อน
ซักผ้าเสร็จแล้ววินคือสิหิวเข่าว
อืม อืม
ตำไปแห่งใส่หมกม่วงค่ะ
สรุปหิวข้าว
หิวข้าว
เอ้าพวกเราไม่ได้กินต้มยำเหรอต้มยำกุ้งไงยังเหลืออยู่เลย
อยู่ไหนอ่ะ
เหลือแต่น้ำ
นี่ไง เอาเหรอกุ้งก็เหลือไม่ใช่เหรอ
หมดแล้ว
กินนี่อ่ะ
พวกนี้จะเฮ็ดอย่างเรา พวกนี้จะทำอะไรให้เขากิน กุ้งที่เราซื้อกันมายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
พัดนะก่อน ผักบุ้งเค็ม
เขาบุ้งอย่างก่อน
ผักบุ้งเค็มผักบุ้งทะเล นะครับ
เอาอีกแก้วนึงอ่ะ
นะเป็นอายุซองเกี่ยว
อยากกินกับแม่ก็ได้
อันนี้เกี่ยวอะไร
กินกับแม่เนี่ย
แก้วมันแถวหนึ่งหมดด้วยสู
นั่นเด็กแก้ว นี่กินกับแม่นี่แหละ ไอ สมเขาเอาอย่าง
หืม
ก็อยากทำน้ำพริกไอ้นี่อยู่นะ น้ำพริกเผาไงก๊อฟ น้ำพริกเผาสุก
ถามว่าจะกินอะไรใช่ไหมตอบได้ไหมอะ
อืม
หมูฮ้อง
นุ้ยกินอะไรกุ้งหวานๆที่ยายทำวันนั้นแหม
หมูฮ้องดีกว่าซอเพราะซออยากลอง
โอเคน้ำพริกเผากับหมูฮ้องเพราะว่ามันต้องกินเผ็ดด้วยมีวะ เนาะพรุ่งนี้เนาะ มากี่โมง
ทักหาหนูเลย
อืม
จะกว่ากระทาเจ้าทักหาเนี่ย เจ้าเขา
สองคนมา ปุ๊กลุกตื่นยังยัง
หืม เขามาฉันก็เห็น
ตี 2ตี 3แล้วยังบอกโทรศัพท์ออมๆอยู่เหมือนว่า
ก็ดีไม่หิวข้าวผัดก็รอบเด็กสิ
อืม
ทักไปบอกเขาพัดเขาให้กิน
ผู้ใดผัดให้
มันไม่เคยผัดก็เลยกินกับปลากระป๋อง
ผู้ใดผัดให้
โชค
โอ้โหหมูฮ้องทำกลางวันด้วยเหรอ ปลาทูทอดโอเควันนี้ มันกรอบ แต่เกือบไหม้
มันมีสองตัวที่น้ำมันมันดำไง สองตัวท้ายน้ำมันมันดำ ตัวที่ไม่ดำคือสี่ตัวแรก
ตื่นแล้วล่ะตื่นแต่เที่ยงแล้วล่ะก็เลยนอนเล่นโทรศัพท์ นอนเล่น ก็เลยว่าโอ้เสื้อผ้าก็บ่มีใส่ ซักเสื้อผ้าก็น่าสนุก
อืม อืม แล้วไป
หืม
แล้วไป
อะไร พี่น้อง <coughs> กินข้าวค่ะ
อืม อืม
อืม
อืมหมูฮ้อง น้ำพริก
หมูอะไรนะคะ
หมูฮ้อง
หมูฮ่องเต้
เฮ็ดจังไง
คล้ายหมูหวาน แกจะเลี่ยนไหมกินหวานอ่ะ
อือฮึ
หมูฮ้อง น่าจอมเบิร์กูแล้ว อืม
ฮะ เพิ่นว่าน้ำหวานเฮ็ดให้มันซื่นๆแหน่เพิ่นว่า
นี่ไง
โทรศัพท์อยู่
จะดูคลิปอันนี้ไหม
อะไรคะ
ที่บอกมาถามเราว่าตอน ว่าเธอยังไม่มา เขาบอกน้ำหวานพูดมากก็ได้
หืม
ไปดูสิในคลิปอะ ไม่ว่าเราเว้าเนี่ย คอมเมนต์
มาพี่น้อง
อืม
แมวสมอกินหมด ถ้วยนี้ ซีมแล้วถ้วยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวขอน้ำสักแก้วหนึงก่อน
ใส่ซิมมันกระดูกผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งไผ่เข้ม
อันนี้คือบ่ทันได้ใส่ไข่เค็มเนาะพี่น้อง ผัดผักบุ้งซื่อๆ
สงสัยไปเก็บมาแต่ทะเล
ซีมตำ เคลื่อนตามยังตอนนี้
ตำบักม่วงใส่ปลาแห้งเจ้าค่ะ
ตับปลาแห้ง
กินกับข้าวเหนียว โอ้ข้าวเจ้าพอดี
อีหลี คือสอมา
น้อง เข้ม เอ้าฉันพัดจะกับรูปมาว่ามันเข้มไหม
อ่ะก็ยังบอกอยู่ว่าเอง
ก็ห้องอยู่เข้มเข้มอยู่ ซิมเอง อืม
อีไหนนายจะวิ่งเลย
อืม
เข้ม
ได้แล้ววิ่งเนี่ย
โอ้ อีก4 นาที แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วนี่จะดูหนังเหรอคะ
อืม
อะไรคะนี่ หนังเรื่อง
เพื่อชีวิต
คลื่นชีวิต ดูต่อไหมเนี่ย
อืม ก็เนี่ย
พระเจ้าทำไมไม่นอนอยู่นี่เลย
ไม่ชอบ ชินแล้ว มันติดที่แล้ว
ไม่ค่อยเหรอ
เฮ้ยมันเปิดประตูว่าไดดิ
นอนเปิดเธอเปิดประตูนอนติ
แมน
แน่
หน้าต่างก็เปิด
ภรรยาดิ
ถ้าแดดออกปุ๊บก็รู้ว่าปิดผ้าม่านนะแม่เนาะแล้วก็นอนต่อ
มามือเขาก็เปิด ประตูนอนขึ้นกัน
อันนี้บ่ล้างมือ
คือมือ
เมื่อแรกที่มาอยู่
วัน ปิดเฉพาะวันที่ฝนตกพอฝนหยุดปุ๊บเปิดเลย
เมื่อแรกมาอยู่ ปิด10 นาทีแล้วแม่เนาะแล้วก็เปิด
เพราะว่าฉันอยู่บ้านดาวเธอก็รู้ว่าฉันนอนแบบไหนอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อืม
ฉันไม่ชอบอะไรที่มันหก
น้ำมันนั่นนี่แมันบ่
อืม บนเตียง แล้วซอก็ดูกล้องอ่ะนอนอยู่เนี่ย
ว่าไงครับ ตั้งแต่ สู้เมื่อสู้เศร้า
ฮะ หานั่งมือกับหัวมาพี่หานั่งมือกับหัวไปคน
โอ้นอนทั้งอันโซฟาเนี่ยบ่
อืม
บัลลังก์
แล้วผมเอามาไม่ได้ห่มไหม
ได้ผมอยู่2 วัน
วันฝนตก บ่
บางมือมันกะ
กลางคืนร้อนไหมกลางคืน
มัน ไม่ร้อนนะ
สิ่งที่ไม่ได้ใช้
แต่ว่าห้องนี้กลางคืนอ่ะมันเย็น
สิ่งที่ไม่ได้ใช้หมอนแล้วก็อันเนี้ย
อืม
ที่แรกแค่ว่าจะติดผมนอนแต่ลาง
นะคะ
อืมอะไร
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับนี่คือกินข้าวกับทีมแม่บ้าน ข้าเจ้าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่อสม ถือว่าได้ กินข้าว น้ำเพิ่น เอ้า ทุกคนทุกคน
น้ำพริกกะปิอร่อยอยู่นะ แต่ถ้าเปรี้ยวอีกนิดจะอร่อยมาก
อืม
มากินน้ำกันค่ะ น้ำพริกกะปิ แซ่บค่ะอาหารคำเนี่ยแซ่บแห้ง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกคนขอบคุณทีมงานแม่ครัวด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ครัว ซัมซุงใหญ่ ลองซัมซุงทั้งสอง นะครับ วันนี้เรากินกับข้าวแบบอร่อยมาก อร่อยละเวอร์ มันจะขึ้นเดี๋ยวเมืองหนาเขาคักแทบ
ไม่เดี๋ยวข้าวมันติดหม้อมันจะแข็งไง
จ้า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 
นะคะ คลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะขอบคุณด้วยนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาหาร มื้อเย็นของทีมแม่บ้าน
อืม
นะคะ ขอบคุณมากๆด้วยค่ะเด้อกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดติดตามกดกระดิ่งปิ้งปิ้งขอบคุณค่ะน้ำหวานยิ้มหวานๆก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม